อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 20 เทศกาลธรรมดา พระวรสารของนบุญลูกาที่เราใช้เดินในเส้นทางแห่งพระวาจาแต่ละสัปดาห์ เป็นบทที่ 12 ข้อ 49 ถึงข้อ 53 โดยปกติแล้วคนเรามักจะยึดติดกับคนที่เรารัก พร้อมกับความรู้สึกในหน้าที่ที่มีต่อคนที่เรารัก แต่ถ้าสมมติเรามองดูแล้วเนี่ยในขณะที่เราคิดว่ามีคนนู้นคนนี้ที่รักในชีวิตของเรา แต่ไม่มีใครรักเราเท่ากับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกใบนี้เพื่อที่จะชำระความสัมพันธ์ที่เราพึงมีต่อเพื่อนพี่น้อง ความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าแม้ว่าความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนพี่น้องบุคคลใกล้ชิดตัวเราจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น แต่พระองค์ทรงประสงค์ให้เป็นความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าดำเนินไปที่ตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ โดยปกติแล้วมนุษย์เรามักจะติดอยู่กับการหาความปลอดภัยกับบุคคลที่รักและไว้ใจก็เลยทำให้เราบางครั้งกล้าที่จะปฏิเสธหลายอย่างที่เราพึงมีต่อพระเจ้า บางทีเราอาจจะพูดกับพระเจ้าในทำนองว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์สามารถเอาได้ทุกอย่างจากลูกเว้นแต่อย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นความรักที่เราพยายามที่จะยึดติดกับบุคคล แล้วต้องการจะรักในรูปแบบที่เราต้องการจะรักไม่ใช่ตามรูปแบบของพระเจ้า ฉะนั้นเมื่อให้ความสำคัญแก่ความสัมพันธ์และความรักของพระเจ้าเป็นใหญ่ เราก็จะสามารถมีพื้นฐานที่จะมีสันติของพระองค์ สันติที่พระองค์ประทานให้ไม่ใช่เป็นสันติที่โลกให้ สันติที่โลกให้โดยปกติแล้วมักจะมาจากการที่ไม่มีความขัดแย้ง แต่สันติที่พระเจ้าทรงนำมาให้นั้นเป็นสันติ ที่ประกอบขึ้นด้วยการอภัย ความยุติธรรม ความรัก และสันติภาพ นี่คือสันติที่แท้จริง ฉะนั้น สันติที่แท้จริงก็คือการที่คนคนหนึ่งรู้สึกตัวเองอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และ มีความสัมพันธ์พร้อมกับบุคคลต่างๆนั้น เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ฉะนั้นจำเป็นที่ต้องมีการชำระเพื่อจะสามารถที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนี้ได้ เพื่อจะได้มาซึ่งสันติของพระองค์ วันนี้พระวรสารของนบุลูกาพูดถึงความประสงค์ของพระเยซูเจ้า ที่ทรงนำไฟมาในโลกนี้ และทรงประสงค์อยากให้ไฟนี้ลุก ในพระคัมภีร์เก่ามีการพูดถึงคำว่าไฟ 378 ครั้ง ส่วนในพระธรรมใหม่นั้นก็มีการพูดถึง 71 ครั้ง แต่ละครั้งที่พูดถึงไฟก็จะพูดในทำนองที่ว่าไฟหมายถึงการประทับอยู่ของพระเจ้า เวลาที่โมเสส ไปเห็นต้นไม้ที่ลุกเป็นไฟ และไม่ไหม้ ไม่มอด พระเจ้าตรัสกับเขา เวลาเดียวกัน ไฟ ที่ บ่งบอกถึง การ เผาบูชา เวลาที่อับราฮัมเอาเครื่องบูชามาเป็นสัตว์เพื่อถวายแด่พระเจ้าและพันธธรรมสัญญากับพระองค์นั้น พระเจ้าทรงส่งไฟลงมาเผาเครื่องบูชา ในเวลาที่พวกชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์กำลังเดินในที่เปลี่ยว ก็มีเสาไฟ ที่ลุกเพื่อนำพวกเขาไปในเส้นทาง ยังมีการพูดถึงไฟอีกลักษณะหนึ่งก็คือ พระวาจาของพระเจ้า ที่เข้าไปอยู่ในปากของประกาศก เวลาที่พระองค์ทรง ประสงค์อยากให้ประกาศกไปประกาศอะไรที่พระองค์อยากจะ บอกกับประชาชนนั้นพระองค์ก็จะใส่พระวาจาของพระองค์เข้าไปในปาก พระวาจาของพระองค์นั้นเผาผลาญทุกสิ่งที่อยู่ในปากเพื่อให้คำพูดคำจาของประกาศกนั้น สอดคล้องกับความจริงที่พระเจ้าประสงค์จะเปิดเผยให้โดยที่ไม่มีการแทรกความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไป ฉะนั้น ถ้ามองจากแง่นี้แล้วไฟก็เป็นดังพระวาจาของพระเจ้า ไฟ หมายถึงการประทับอยู่ของพระเจ้า เวลาที่ พระเยซูเจ้าส่งพระจิตของพระองค์ลงมาก็มีรูปเปลวไฟลงมาเหนือทุกคน เป็นการบ่งบอกถึงการประทับอยู่ของพระจิตที่เป็นไฟ ที่ลุกร้อน เต็มไปด้วยความรัก เวลาเดียวกันก็เป็นไฟที่ชำระ เพื่อจะทำให้เกิดมีสิ่งที่ดีขึ้นทำลายสิ่งเก่าไป ไฟที่พระองค์ประสงค์นำมาในโลกนี้ พระองค์ ทรงประสงค์ อยากให้ลุก เพื่อว่า ไม่ใช่เผา ลูกของพระเจ้า ทำลายลูกของพระเจ้า แต่ไฟนั้น เผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีงามที่เป็นความชั่วร้ายและอื่นๆไฟนี้ก็คือพระจิต เป็นความรักเป็นพระวาจา ซึ่งพระองค์ประสงค์อยากจะมาจุดอยู่ในโลกใบนี้ เผาทุกสิ่งที่เป็นโลกเก่า ให้หมดสิ้นไปเพื่อจะนำโลกใหม่พระอาณาจักรของพระองค์ข่าวดีของพระองค์เข้ามาอยู่ในโลกใบนี้อย่างแท้จริง ฉะนั้นไฟนี้ไม่ตั้งใจที่จะมาเพื่อทำร้ายทำลาย คนที่เป็นบุตรของพระเจ้า แต่มาชำระทุกสิ่งที่ไม่ดีงามในตัวเขา จะได้เปลี่ยนเขาให้เป็นมนุษย์ใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือไฟที่พระองค์ทรงประสงค์ ไฟนั้นก็คือพระจิตเจ้า ซึ่งเป็นความรักความร้อนแรงแห่งความรัก เป็นการชำระ พระองค์ทรงพูดถึงการที่พระองค์ประสงค์ แล้วก็อยากที่จะเข้าไปสู่ การล้าง การล้างในที่นี้ก็คงโยงไปถึงการล้างสมัยของ ยอห์นที่มาล้าง ชำระประชาชนเพื่อเตรียมต้อนรับ พระผู้ไถ่ เวลาที่มีการล้าง ก็จะมีคนที่ถูกล้างนั้นลงไปอยู่ในน้ำและเมื่อเขาจมอยู่ในน้ำแล้วทุกสิ่งที่สกปรกในตัวเขาก็ลงไปอยู่ที่น้ำ น้ำในที่นี้จึงเป็นที่รองรับทุกสิ่ง ที่ไม่ดีของมนุษย์ที่สกปรกของมนุษย์ที่เป็นบาป เพื่อจะได้สามารถชำระมันให้หมดไป ถ้าจะพูดกันอีกแง่หนึ่งก็คือทุกครั้งที่เรา ไปรับการล้างแบบนี้ก็คือการเอาสิ่งสกปรกของเราไปไว้ในน้ำพระเยซูเจ้าทรงประสงค์ ที่จะลงไปที่น้ำนี้ ที่มีความ ชั่วร้ายความสกปรกทั้งหลายรูปแบบของมนุษย์ที่แช่อยู่ข้างในน้ำนี้ เพื่อพระองค์จะได้ เอาความบาปความสกปรกทุกสิ่งทุกอย่างและความเลวร้ายนั้นมาไว้กับพระองค์และนี่คือจุดประสงค์ที่พระองค์เร่ง อยากจะรับพิธีล้างนี้ และเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ทรงทำลาย ความสกปรก ที่พระองค์ทรงรับมา พระองค์ทรงตายแทนมนุษย์ ฉะนั้นในขณะที่พระองค์ไม่มีบาป ไม่มีความผิดใดๆนั้นพระองค์ก็ทรงลงไปในน้ำที่มีความเลวร้ายของมนุษย์อยู่เพื่อรับความ สกปรกนั้นมาไว้กับพระองค์แล้วสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนตายเพื่อทำลาย ทุกสิ่งเหล่านี้ ทำให้เกิดมีสิ่งใหม่ขึ้นชีวิตใหม่ขึ้น ไฟที่พระองค์ตรัสถึงนั้นก็คือตัวพระองค์เอง ทรงต้องการจะบอกให้มนุษย์รู้ว่า ถ้าอยากจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ และเต็มเปี่ยม จะต้องทำเช่นเดียวกันกับพระองค์ก็คือมอบชีวิตสำหรับคนอื่นด้วย ตามแบบอย่างของพระองค์ โลกเก่า บาปเก่า และการผิดกฎต่างๆนั้น จะต้องแทนด้วยโลกใบใหม่ที่มีความรัก ไฟแห่งความรักของพระเจ้าเข้าไป แล้วก็จุดให้เป็นประกายขึ้นมาใหม่ ไฟในที่นี้จึงเป็นไฟที่ ไม่เป็นเพียงแต่ การ ชำระ แล้วก็ ทำให้เกิดมีสิ่งดีใหม่ขึ้น แบบเวลาที่ มีการเผาทิ้งสิ่งที่เป็น สิ่งสกปรก ไฟนี้ยังมีบทบาทอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไฟนี้แยกสิ่งสกปรกออกจากสิ่งที่เป็นแก่นสาร เวลาที่เขาต้องการจะได้ทองที่บริสุทธิ์ ก็จะต้องผ่านกระบวนการเผาของไฟ ไฟจะเผาทุกสิ่งที่ไม่ใช่ทอง เหลือแต่ทองที่บริสุทธิ์ไว้ชั้นใด ไฟที่พระเยซูเจ้าทรงประสงค์ที่จะนำมาจุดในโลกใบนี้ ทำให้เกิดมี การแบ่งแยก ระหว่างสิ่งที่ถูกต้อง กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เวลาที่พระองค์ ตอนที่พระองค์ทรงเกิดใหม่ๆนั้นก็มีการนำพระองค์เข้าไปในพระวิหาร และซีเมออนก็ยืนยันกับแม่พระว่า ทารกผู้นี้เกิดมา เพื่อจะเป็นความขัดแย้ง จะแบ่ง ความคิดของคน พูดง่ายๆก็คือจะมาเพื่อทำให้อะไรที่ดูเหมือนว่ามันปนเปกันอยู่นั้นมีความชัดเจนขึ้นเป็นเหมือนกับดาบซึ่งฟันทำให้เกิดมีสองซีกที่ชัดเจน ตั้งแต่พระองค์เสด็จมา พระองค์เสด็จมาพร้อมกับความจริงและความจริงนี้ก็จะแบ่งสิ่งที่ไม่จริง ออกจากสิ่งที่จริงเพื่อจะสามารถทำให้ความจริงนั้นปรากฏได้เด่นชัด ฉะนั้น พระองค์จึงไม่ได้เสด็จมา แล้วก็มาเพื่อนำสันติ สันติตามประสาของมนุษย์ก็คือการอยู่ด้วยกัน ออมชอมปราณีประนอมระหว่างสิ่งที่ผิดและก็สิ่งที่ถูก แต่พระองค์ทรงนำดาบมา ทรงนำไฟมา เพื่อจะได้เผา ให้เห็นชัดเจนว่าอะไรผิดอะไรถูก ฉะนั้น การที่พระองค์เสด็จมาจึงทำให้ คนที่ต้องการจะเลือกชีวิตสบายสบายแบบเดิมนั้น เปิดใจรับไม่ได้ ต่อต้าน มาถึงจุดหนึ่งก็ปฏิเสธโดยสิ้นเชิง และ เมื่อปฏิเสธแล้วก็ยังไม่พอใจถึงขนาดที่จะ ทำลายพระองค์ เพื่อขจัดความจริงนี้ไป นั่นก็คือชะตากรรมของพระองค์ที่ผ่านเข้ามาในโลกใบนี้ ในขณะที่คนที่อยู่ฝ่ายความจริงนั้น ต้อนรับการเสด็จมา เปิดใจให้ไฟของพระเจ้าชำระเพื่อเขาจะได้สามารถที่จะมีทุกสิ่งที่ดีดีมากขึ้นเรื่อยๆอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เจือปนอยู่นั้นก็จะได้รับการชำระตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงหมายถึงพระองค์ไม่ได้มาเพื่อนำสันติแบบที่เราคิดนี่มาให้แต่พระองค์ทรงนำการแบ่งแยก และการแบ่งแยกนี้พระองค์ทรงบอกว่ามันเป็นเรื่องของความคิด เวลาที่ใครก็ตามที่เลือกที่จะอยู่ฝ่ายพระองค์คิดแบบพระองค์ทรงคิด ที่พระองค์ทรงสอนรักอย่างที่พระองค์ทรงสอนและทรงรัก แล้วก็กระทำอย่างที่พระองค์ทรงกระทำทรงสอนให้กระทำนั้น เขาเหล่านั้นก็จะมีความแตกต่าง จากบุคคลเหล่านั้นซึ่ง คิดเองทำเอง แล้วก็ รักอย่างที่เขาต้องการ ฉะนั้นทันทีที่มีพระวาจาของพระเจ้าลงมาถึงก็จะเกิดมีการแยกที่เห็นได้ชัดเจน การแยกนี้พระองค์ทรงเตือนไว้ล่วงหน้าว่ามันไม่ใช่เป็นการแยกของกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ แต่คนที่ยืนหยัดอยู่ฝ่ายความจริงและคำสอนของพระองค์ การแยกนี้มันเข้าไปถึงภายในหัวใจของครอบครัวเอง ในครอบครัว พ่อกับแม่ ที่ยืนหยัดคนละฝ่าย ฝ่ายหนึ่งอยู่กับพระเยซูเจ้าฝ่ายหนึ่งจะอยู่ตามที่เขาต้องการ ก็จะเกิดมีการแบ่งแยกขึ้น แม้แต่ระหว่างพ่อแม่กับลูก แม้แต่ระหว่างพี่น้อง แม้แต่ระหว่างญาติ ทรงต้องการจะให้เห็นว่าในเมื่อพระองค์เสด็จมา ทรงนำไฟที่มาเผา อะไรที่มันไม่ถูกต้องทิ้ง เพื่อชี้ให้เห็นเป็นประเด็นชัดเจนว่าอะไรคือความถูกต้องแยกให้เห็นอย่างนี้แล้วเวลานั้นแต่ละคน จะต้องเลือกอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การที่จะมาออมชอมและเห็นแก่สันติอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแบบนี้มันไม่ใช่วิถีของศิษย์ของพระเยซูเจ้า ฉะนั้น ในหลายครั้งเองภายในครอบครัวก็จะมีบางคนซึ่งเป็นศิษย์แท้ของพระเยซูเจ้าอีกบางคนอาจจะถอดใจไม่ต้องการเป็นศิษย์ของพระองค์ก็มี ฉะนั้นพระองค์จึงทรงเตือนในวันนี้ว่า พระองค์เสด็จมาเพื่อนำ การแบ่งแยกที่ชัดเจนมาให้ พูดง่ายๆก็คือ พระองค์เสด็จมาเพื่อนำเสนอโลกใหม่ โลกใหม่ที่มีพระวาจาของพระองค์โลกใหม่ที่มีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข โลกใหม่ซึ่งทุกคนมองดูกันเป็นพี่เป็นน้อง โลกใบนี้พระองค์นำมาเสนอด้วยการประกาศข่าวดีของพระองค์ ใครที่ต้องการจะก้าวเข้าสู่โลกใบนี้ เป็นสิทธิเป็นความสมัครใจ ฉะนั้นทันทีที่ก้าวเข้ามาสู่โลกใบนี้ โลกเก่าที่เขาเคยอยู่นั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งมีการแบ่งแยกที่ชัดเจน การที่ พระองค์เสด็จมา พระองค์น่าจะเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งนำสันติมาให้ แต่สันติที่พระองค์นำมาให้นี้อย่างที่เราบอกแล้วว่าไม่ใช่สันติตามประสาของมนุษย์ สันติที่พระองค์ทรงนำมาให้นั้นมีพื้นฐานอยู่ในความจริง อยู่ในความยุติธรรม อยู่ในความรัก ฉะนั้น ข่าวดีที่พระองค์นำมาให้นี้จึงนำมาซึ่งสันติอย่างแท้จริง และบุคคลใดที่ต้องการจะอยู่ฝ่ายสันติของพระองค์ ก็จะต้องทำการเลือก การเลือกนี่แหละก็คือการบ่งบอกถึงวิธีการ ดำเนินชีวิตที่มีความชัดเจน ระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ และนี่คือความปรารถนาสูงสุดที่พระเยซูเจ้าเสด็จมา เพื่อนำไฟนี้มา ไฟแห่งการชำระล้าง ให้เห็นชัดเจนว่าอะไรเก่าอะไรใหม่ และคนคนหนึ่งซึ่งพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ก็ต้องกล้าที่จะเปิดใจให้ไฟนี้เผาทุกสิ่งที่ไม่ดีงามในตนเองออกไป ในเวลาเดียวกันไฟนี้ก็จะเป็นไฟที่เป็นความเร่าร้อน อบอุ่นแห่งความรัก ที่พระองค์ทรงนำมาเสนอ เป็นความรักที่แตกต่าง กับโลก ในขณะที่คนเขารักเฉพาะคนที่เขารัก น่ารักพระองค์ทรงสอนว่าจะต้องรักเหมือนพระบิดาเจ้า รักอย่างไม่มีเงื่อนไข จึงจะสามารถที่จะอยู่ในโลกใหม่ของพระองค์ได้อย่างแท้จริง วันนี้พระวาจาของพระเจ้าเชื้อเชิญเรา ให้หันกลับเข้ามามองดูว่าหลังจากที่พระองค์ทรงนำไฟ มาจุดในโลกใบนี้แล้ว เราพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดใจเพื่อให้มีการชำระ จะได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ เวลาเดียวกันก็เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าไฟที่พระองค์มาจุดที่เป็นไฟแห่งความรักนี้ จนถึงเวลานี้เราได้รักอย่างที่พระองค์ทรงสอนให้รักแค่ไหน เวลาเดียวกันก็จะเป็นการบ่งบอกโดยนัยยะว่า เรามีหน้าที่ที่จะจุดไฟแห่งความรักนี้ขยายไฟแห่งความรักนี้ด้วยความรักของเราให้แก่ทุกคนเพื่อให้โลกใบนี้ลุกร้อนไปด้วยไฟและความอบอุ่นแห่งความรักที่พระองค์ทรงประสงค์ เมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกใบนี้